หลายบ่สบายดีพี่น้อง
คอยเงียบนะ
ป้าแต่น้องแคนจนเศร้า
ไปไปไป
อะไรก็
บักแคน
ไปไป
พี่สิมานี่ก็สิใช้ง่ายกว่านี้อยู่ พี่น้องเอ้ยมันก็สิใหญ่ขึ้นกว่านี้ มันก็สิไถนาช่วยพ่อมันได้
คันฟ้าคันฟ้าเมียนจ้ะ
หลายกว่านี้
นอกจากที่จะฟ้าเมียนจะเบิดเนาะ
สบายดีป่ะลุง
ได้ขู่นั่นเป็นบอลนี่
แนมเบิ่งป้าเทน
ใส่ไอ้แคน
เฮ้ย
มันกระทั่งก็มีอะไรบ่
ล่าสุดพี่น้องเอ๋ยแม่เฒ่าน้องมอสพูนเอาไปพูนอุ้ยเห็ดปวกกำลังออก สูกูสิไปหา สู
เอากระโตกมาถอด
กูสิไป
มืออื่นจานเต็มขีดอยู่
ไอ้มดเอากระโตกมาไอ้มด
อะแล้ว
บักแฟตได้จังสองหมู่
นะกระโตกนุ่มไหนบ่
พูนเอาลงพู
บักใหญ่ ตา
มันดอกน้อย
เออเอาไปเทใส่อันนั้นกระโตกนะลูก
ไอ้มดกำลัง
เดี๋ยวนะ
เซอร์ตอนนี้
บอสิฟ้าเมียนพยานเขาเอา
ดามมึงเบิ่งดูอันอันลบนี่มันมันปลิวออกบ่ลบหลังคานี่
อืม
อ่าสู
เมนูกูมี
สูบ่เมื่อยเก็บบ่
เมนูเมนูเมนูผัดกะเพราเห็ด
เมื่อยกันแล้ว
พี่น้อง
บ้านว่า
พี่น้องเห็ดปวกหั้นนะดอกเห็ดปวก
เมื่อยเก็บยอดได้ คันแม่น
ผัดกะเพราเห็ด
คันแม่นมันดอกใหญ่นะให้ก็สิได้หลาย
ไอแพทได้จะถึงตา
อันนี้นะเห็นบาซินเห็นเมียนเนาะบาซิน
พวกเก็บเอา
เห็นเมียนเลยเห็นเมียนดอกเดียวสองสามดอกสี่ดอกเนาะบาซิน
โอ้ยมันห่างกับพ้น
เรียกคลิปว่าเอาไปถ่ายคลิป
คันปลาไว้นี่ก็มือที่สามโผล่แล้วเนี่ยอะเอาไปหานั่งลงพากันอันพากันเลาะอันหยังเกาะลอกตีนเฮ็ดดามสิสัมภาษณ์นี่
เอาได้สอง
เนี่ยบักมอสน่ะผู้สาวบักดำบ่
บ่แมน
<laughs> พี่น้อง
บ่แมนได้บ่แมนบ่แมน
โอ้ย
ปฏิเสธก็อย่างไว
บ่แมนเด้อเฮาน่ะเอาเอาบ่วงนี่เอาบ่วง
เอาบ่วงแล้วเอาไปขูดตั้ง
ขี้ข้านขูดเล่นหมด
ไปกินแล้วไปก่อก็เด้อตู้เย็นน่ะมาเด้อ
สบายดีป่ะลุง
อย่าบังที่ดำ พี่ยับเข้ามาพี่
ปวดก่อ
มึงน่ะไปนั่งทางผู้ทางอู
พี่พี่จะนั่งตากแดดได้ห่วยเป็นห่วงอยู่ได้เนี่ยมา
เจ้าบ่าวบ่
บ่แม่
เป็นห่วงเจ้าบ่าวมึงดำก็เป็นเคยปลอม
บกล้าดอก
ได้เลยมอส
ล่าสุดพี่น้องเอ๋ยล่าสุด ล่าสุด อ่าพ่อน้องมอส
โทรไปเมื่อเช้านี้
อันสิไปทาบทามมื้อนี้
เขาเจ้าว่า ยากดำนาเด้
อ้าวเจ้าสิเอาบ่ข้อยนี่ยังบ่ว่าหือข้อยฟ้าวเด้อเดี๋ยวนี้
ไป
แดกจามหมูบักใหญ่อยู่ใช้บ่บ่
เออ มึงมาแรงมึงกูขอไปก่อน
แล้วไอ้เฮา
มันอยู่ไส
แล้วไอ้เฮาเข้าไปนอนแล้วอะ
มันอยู่ไส
มันว่าก็พูดบอกเพชรเก็บแล้วมันว่ากับ
กับ แล้วโว้ย
เขาบ่ได้เว้ากับ
ตอนเขาไปเอาซีนแบะนั่นเรามานอนเป็นหมูเต็งเด้ย
มึงก็บอกว่าต้มไปรถ
อ้าวโตบ่มีหมู่ติเฮ้ย
เฮาบ่ได้กล่าวว่าได้เฮาก็เฮาก็เฮาก็บอกว่าล่ะสิเข้ามาอยู่ดอกเฮาว่า
เจ้าบ่มีหมู่ติ นอนเต็มเรือนอยู่
แต่ว่าบ่ได้นอนบ่ได้บ่ได้ไปนอนเผาเราซ้ำเรานอนเผา
อืม ไปหลายคนก็รบกวน
นอนหลับไหล
อันผู้เพิ่นคอมเมนต์น่ะก็ถูกอยู่พี่น้อง เราเข้าใจอยู่
น้อยคือบ่แซ่
คนป่วยน่ะรบกวนอีหลีแต่ว่า
แค่น้อยๆคือบ่เอาเฮ้ย
แต่ว่าเฮ็ดแนวใดซั้นเนาะ
วัด เห็นการเห็นน่ะฉัน
ญาติพี่น้องก็อยากเฝ้าเฮ็ดแนวใดซั้นน่ะ
ติดสมี บนปืนไฟแบบปูนเข้า
ถามดู ถามอั่น บ่าวมอสดูสิเอาเมียน่ะรู้สึกแนวใด
รู้สึกได้ได้เด้เอาเอาผู้สาวเดินหน่อย
โอ๊ย
โอ้ยตามกูอย่างหาดกูออกข้างนอกเด้
ผู้สาวบักดำนะพี่น้อง เรื่องของเรื่องนะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิบุเกี่ยวกันแล้ว
อั่น โพสต์เฟซว่าอิหยังเกาะ คันเขาบ่รักเจ้าก็กลับมาหาข้อยเด้อ บ่าวดำ โอ๊ย กูอยากฮากเดะว่ะ กูกำลังสินอนกูบัดกดไปเห็น
มึงน่ะโพสโพสต์นะ
ฮะ
มึงน่ะโพสต์นะ
มันคอมเมนต์ใส่กันอยู่ในคอมเมนต์
เอาโควิดเนี่ย
โอ
แล้วมัน้เขามาคอมมินเฮาได้เขาคอม
ย
อืม
มินฮะชี้กินแน่อยู่น้ำอยู่น้ำมันอยู่น้ำมอมอดบ่ได้กินบ่เบอร์
ไอ้มดบ่รวยเฮ้ยบ่ได้หาเงินคืนน้องดำ
เฮาก็บ่ได้กวยไปนะ
พี่น้องเบิ่งดูน่ะล่าสุดพี่น้องเอ้ยความจริงถูกเปิดเผย <laughs> เมีย เมียมอสเป็นผู้สาวดำ โอ้ย กูสิฮากตัวนี้แหละ อือ ป้าลุงก็อึ้งเลยอีหลีบ่ เรื่องจริงพี่น้องเรื่องจริง อืม
อะไรมาใส่อ่านหน่อย
แบบว่า
ดำมึงคือบ่เอาซะมึงเป็นหยัง
บ่เอา
เป็นหยัง
บ่มัก
เอ้า
มักอยู่แต่
โอ๊ยมักอยู่
เขาบ่มัก
เอ้า
เฮามัก
เอ้า
แบบนี้นะ
มึงมากเขาเขามาหมากมึง
โอ๊ย อ้า
เออนั่นแหละ
โอ้ย
เออแต่ว่า
อา
มันหักไปว่าหาชีพบ่หาชีพเนี่ยนะ
อืม อืม ป้าลุงว่ากูหมั่นไส้เดะป้าลุงว่า กูอยากฮากใส่จอเดะป้าลุงว่า กูอยากฮากใส่จอเดะ น้องดำเอาเมียน่ะสิช่วยอยู่หมื่นหนึ่งว่าซั้น คุณพี่
ขอบคุณนะแม่ดำ
ทางเมืองนอก อุ๊ย มึงสิเอาอีหลีติ
เฮาเฮาก็สิไปหาคนใหม่เฮาจบ
โอ้นะ
ฮ้วย น้องมอสสิเอาเมียนี่สิบ่ช่วยบ่คุณพี่
มาซอยว่าคุณพี่
ซอย
บ่ช่วยผูกแขนหลานแหน่บ่
ซอย เฮานี่บ่กล้าไปเสนอหน้าเลย
จักซาวบาท
เป็นยังไงประกาศเลย
อ้าวมึงก็ไปกับบักมอสนี่น่ะ
เคยปลอม
บ่ได้
ก็เคยปลอบเอา
อายเขา
อกหัก
อกหัก
พี่น้องน้องดำอกหัก
นั่นแหละบ่อยากสิ
โอ้ กูสิฮากเดะ กูขี้เดียดเดะดำ หือ
ไปบ่เห็นงานหมันน่ะเด้ งานหมันผู้สาวเก่าหั่นน่ะ
อืม
มันน้อยเกินคือบ่ท่าเอามื้ออื่นมาสู่เฮ็ดนะ
ว่า
โอ้ยเขาเอาเบิร์ดนั่นโบ
โอ้
อันนอนเผาแล้วเนาะ
อืมสุกทันพากูได้ได้เจอบักเสี่ยงเหมียงเอาไปกินก่อนอีกนี่ก็มานี่
มันสิไปรอด ซีนมึงหาแล้วซะซีนแถวข้างนี่
บ่บ่
เออ กูสิลงไป ต้องออกแน่นอน เมื่อคืนกูก็เป็นบ้าเข้าไปส่อง กูไปเกลือปลามืดมืดซะ กูย่างเข้าไป ฝนก็ตกเขกเขก
แบบว่า
นั่นแหละพี่น้อง
เฮ็ดนี่
ที่มาที่ไปความจริงก็ถูกเปิดเผย อั่น อั่นเมียมอสน่ะผู้สาวดำ สิว่าแนวใดซะดะ หากเขาบ่ได้เป็นผู้สาวดำเด้อเดี๋ยวนี้น่ะดำมโนไปเอง
โอ้ย อันนี้มันแบบว่า
แบบใดดำ
แล้วบ่อยากสิว่าบ่อยากเผยโต
โอ้ย
มึงไปหาเขาก่อน บ่ มึงไปจีบกับเขาก่อน
ไปโรงเรียนน่ะบ่เคยไปเขาโรงเรียนจักเทื่อจันทร์ถึงศุกร์นั่น
บ่
อืม
พู้นเลยไปหาเขาพู้น
บ่แม่นอันบ่แม่นถ้าบอกเลิกแหละ
สันดาน
อันช่วงเศร้าดอกฮักแล้วเพิ่นไปหานะ
เออ นั่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว
ช่วงนั้นแหละ
โอ๊ย
เพิ่นเป็นอันเพิ่นเป็นคนไปปลอบใจอะนะ
เลิกกับบ่าวมอสน่ะก็จักสิแม่นจักเทื่อเลิกกับบ่าวมอสน่ะ บัดนี้ก็มาคบกับน้องดำพี่น้องเอ๋ย
ก็โสด
เออ <laughs> กูขี้เดียจเด้อดำ กูสิฮากเดะ อืม ดำก็มาเพ้ออยู่ในเฟซบาดนี้ ผู้สาวก็มาคอมเมนต์ตอบ อืม
หาข่อยพี่บ่
อืม ดำว่าคันเขาบ่สนใจน่ะกลับมาหาข้อยเด้อ ว่าซั้น
โอ้ยอยู่ใน
กูสิฮากอีกสามเทื่อ
ความลับเฮาหลายอยู่ดีในเฟซเฮาเชื่องเมียนไปชีบบอนอยู่
พู้นน่ะ
โอ้
มึงเชื่องอิหยัง เชื่องไว้ในเฟซมึงน่ะ
เฮาเชื่องความลับเนี่ย
อืม ความลับอิหยัง
ย่านย่านย่านความลับแตกก็พอแห้ง
แตกอิสัง มึงไปเฮ็ดหยังกัน
บ่ได้มีอิหยังดอกเอ้ย
มึงไปเฮ็ดหยังไผไว้
มโนเอง
บ่บ่แม่นบ่แม่น
หือ
บ่มีอิหยังดอก
เขาจับมึงเฮ็ดลูก
บ่แม่น
พี่น้องเอ๋ย ผู้สาวจับทำลูก บ่แม่นจับบักดำไป อั่น ไปทำ ไป อั่น ไปอันนั้นใด จับบักดำเฮ็ดลูก
เหมือนจะไปเห็ดผัวจะไปเห็ดลูก
อืม บ่แม่นจับไปเฮ็ดผัว แล่นไปฮอดพู้น เอ้า มึงบ่ร้ายบักมอสบ่ซะ บักมอสน่ะแย่งผู้สาวมึงนี่
โอ้ยเฉยๆ
ฮะ
เฮาเพราะว่า
พอยัง
หือ
เพราะว่าผู้อัน
พอมึงมโนไปเอง
เออแม่นเนี่ย
น่ะ
ตอนตอนบุญน่ะเด้ตอนบุญน่ะที่บังไฟกัน
มันเทียนน่ะ
ตอนบุญ แม่น
อืม
เจ้าบ่ต้องย่างกันดอกดอกเขาเลยแล้วเจ้าบ่ต้องมาขี่รถไกลก็ได้ข่อยบ่เอิ้นเจ้าดอก
อืม โอ๊ย มึงน่ะไปขี่รถกายน่ะ
เออเฮาขี่รถไกล
อืม
เห็นมดกับเขาไว้อีกแล้วมดนั่น
เพิ่นน่ะ
กับแท็ก
เออผู้สาวเก่ามันเฮ้ยเออ
อืม อืม
เจ้าไปเจ้าไปเป็นอันไปเป็นมันมาดามให้เขา โอ้ยตึน
ไหลหยังบัดนี้เติ้น หือ ฟังแล้วกว่าไอ้ดำกับไอ้มอสนี่ แย่งผู้สาวกันน่ะเดี๋ยวนี้น่ะ
เฮาเฮาบ่เอาแล้วเฮาจบข่าว
อ้าว สิบ่เอาแนวใดกูสิเปลี่ยนใจนี่ มึงไปขอนี่กูสิให้ อั่น เขาขอให้มึง
บ่ย
ก็ให้บักมอสน่ะเลิกกัน
เฮาบ่เอาเด้อ
อ้าว มีคนสิแต่งให้มึง
ตั้งหมื่นหนึ่ง
เออ
โอ้หมื่นหนึ่ง
กูก็เลยอาศัยแบบนี้ เพราะว่าบ่มีคนแต่งให้บักมอส กูก็เลยสิขอให้มึง มื้อไปขอนี่โอเค
บ่เฮาบ่เอาเลยเฮาบ่เอาบ่เอา
อ้าว สิบ่เอาแนวใดมีคนสิแต่งให้ทั้งที
เอา เอาให้เสียหน้า
เสียหน้าแนวใด
เสียหน้าตาเบิด
เขาบ่มัก
เขาบ่มา
เขาบอกเลิกมึงบ่
เฮานี่แหละบอกเลยเองวาง
อ้า
วางมือน้ำมุงนี่นะ
บักดำบอกเลิก
เป็นยังคือบอก
มึงบอกเลิกเขา เขาคบกับมึงแล้ว บ่
ขบจนเปลี่ยนอีหยังเบิดแหละ
ป๊า
แล้ว และ
อืม
และและไปขบกับมอสแล้วเฮาเห็นความลับเด้เห็นความลับมอสกับมันดอกเฮาก็เลยแบบว่าตัดสินใจ
อืม อืม อืม
บล็อกทีม
นั่นนะ
เออ
มึงคือบ่บล็อกบักมอสเดี๋ยวนี้น่ะ หือ
บ่บอกแล้วเนาะ
มึงบล็อกบักมอสแล้ว
เออเออ
บอกแล้ว
น้ำ
บ่บอก
มึงดูดากรุดน่ะดากรุด
แขนแขนแขน น้ำ
พี่น้อง มึงดูน่ะดำน่ะไปเห็นความลับมอสกับผู้สาว ก็เลยบล็อกว่าซั้น
นี่เด้มอสต้องเปิดให้เบิ่งนะนี่เด้นี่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 ในเตียงนี่เด้
อืม โธ่
มันเจอเยอะ
อืม
เขาเจอได้เฮากับ
เจ้าคุณบอกไง
โทรศัพท์มาแปลงได้บ่เฮามาบอกเลยซะ
พู้นน่ะ
ก็ไป
บอกว่าแนวใดบอกเลิกเขานะ
ลืมเดี๋ยวมันผ่านอดีตไปหลายเลย
แม่นบ่ไอ้ดำ
อะไรของขี่นี่หว่างสงกรานต์นี่
มากันผ่านมาสี่ห้าเดือนน่ะ
วางบุญนมุงเนี่ย
เออ วันที่ยี่สิบเก้า
เออแต่ก่อนเมษา
อ๋อ
ลืมแล้วเขาบอกดีเขาลืมแล้ว
มึงบอกเขาไปว่าแนวใด เราเลิกกันเถอะจั่งซี้บ่ มันก็เลยตอบมึงกลับมาว่าเราไม่เคยคบกัน
เอา
เราไม่เคยเป็นอะไรกัน
บ่ บ่ได้ตอบแบบนั้น
อ้าว
เราไปได้ซะ
สิเลิกเห็นยังผัว
อ้าว
สิเลิกยังข่อยบ่ได้คบกับเจ้าจักเทื่อ
อ่า ว่ามาดิว่ามาเดี๋ยวกระเบิงคลิปมาก่อนแล้วแล้วจ้ะ
นั่นมันโมชนะครับ
บักดำ
ลูกอีตอด
โอ๊ย ตายแหละ
ฉันเหมือน
โอ๊ย จักแม่นชาติเดะ อือ โพดโพเนาะบักดำ พี่น้อง อย่าว่าแต่น้องมอสเถาะ ขนาดน้องดำมันยังอยากได้เมียเลย เว้าเถาะ อืม ก็เบิ่งแหน่กว่าหั้น
เอาไปกระเสียยังได้บัดนี้
อืม เฮ็ดหยัง มึงอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแหล้ว
เอาบ่เฮ็ดได้
เอ้า
หากูบ่ได้ได้ได้มาแบบนี้
อืม
ได้เมียก็อยู่นำเมียพู้นแหล้ว
ก็ไปอยู่นำเมียพู้นใด
ได้เขานอนนำหลานสาวแล้วบัดนี้ได้เมียนะ
อืม
เฮาก็บ่เอาเฮาก็
มันยังนอนห้องแอร์
อยู่กับผู้สาวก็เฮ็ดห้องแอร์เฮ้ย เพิ่นสิยากหยัง
แต่อยากหัวบ่เขาจะบอกเลิกเขาจะพาเลิกหยังเขาบ่ทันได้เป็นหยังกับเจ้าก็ไหวจ้ะ
บ่เขาบ่ได้ว่าเลย
เขาอยากว่าพู้นแล้วมึงเว้าก่อนเฮ้ย
เขาก็เขียนนำๆไปแล้วเขียนนำๆไป
โอ้
อ้าว มึงเขียนเป็นติเดี๋ยวนี้ดำ
เป็นตัวไทยนะเขียนเป็น
เอ้า
เขาบ่ได้เขียนตัวลาว
อือ ตัวลาวเพิ่นเขียนบ่เป็น
เป็นอยู่กับบ่บ่บ่ถอดตัวไทยตัวไทยมันได้หลายกว่า
มึงเรียนหาสเต็กตตตลาดบ่เป็นน่ะบ่มึงเรียนจบมหยังเดี๋ยวนี้
มมสาม
ฟังเด้อพี่น้องเด้อน้องน้ำจบมสองแต่เขียนชื่อเจ้าของบ่เป็น
มสอง เป็นได้เป็นตัวไทยก็เป็น
โอ้
โอ้ กูเมื่อยนำบักดำเดะ
แม่ป้านี่ก็มารายงานกูเบิดแล้วว่ามึงบ่เป็น คอมเมนต์ก็พอตอบให้ลาวอะ
โอ้
จักแม่นชาติเนาะอือ
น่ะ ความลับมึงแตกดำเว้ย
พี่น้องสุดท้ายแล้วความลับมันถูกเปิดเผยมื้อนี้ อืม
ข้าสิอักเมียนกับมันแบบว่าบ่อยากอักฉันนะอยากเปิดเผยไปเบิดโลด
อื
โอ้
ม โอ้ย กูขี้เดียดเดะ
ขี้เกียจแกล้งทำไมสิห่างมาเด้นะ
สิฮากเดะ สิฮากปิ้งแบ้กูออกมาบ่น้อหือ